เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องผีของประเทศอังกฤษ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดีเปลี่ยนบรรยากาศ
เฮ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศแน่นอนเราก็ต้องมีการ
บ้าง
improvise อัปเดตนิดหน่อย
ดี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 
เออกูไม่เคยได้ยินเหมือนกันผีอังกฤษ
เรื่องผีอังกฤษ
เฮ้ยเดี๋ยวก็แบบเคยเห็นตามหนังตามอะไรบ้างนะ
ดักก่อนเลยนะ
เหรอ
ดักก่อนเลยนะอย่าไอในชงในแชทอะอย่ามาผีดงผีแดงอะไรไม่เอานะ
เออ
เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่แน่นอน
อ่า
ไม่ใช่แมนยงแมนยูไม่ใช่แน่นอน
อย่างแบบ
อ่า
เอ้ยก่อนหน้านี้ที่มีหนังเรื่องที่เป็น Haunted House ป่ะ
อืม
เวสเชสเตอร์อะไรป่ะ
อะไรอย่างนั้น
เออคือแบบผีอังกฤษก็มีนะมึงแล้วมีหลายๆอย่างด้วยที่เหมือนกับเอเชีย
เหรอ
เออ
เออ
ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยผมว่ามันเจ๋งมาก มันเจ๋งมากเพราะว่ามันคือไสยศาสตร์แบบอังกฤษ
อือหือ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์อังกฤษ
เอออยากรู้อะไรพวกนี้นะ
อืมอืม
เรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนคนหนึ่ง คือเด็กนักเรียนคนเนี้ย เขา เขาอยู่เมืองนึง น่าจะ เอ่อผมไม่รู้เมืองนะสมมุติว่าอยู่ลอนดอนเขาไปแลกเปลี่ยนอยู่แมนเชสเตอร์
อ๋อแลกเปลี่ยนข้ามเมืองเฉย
แลกเปลี่ยนข้ามเมืองเฉยๆอ่า
อืม
แล้วก็ไปพบรัก ไปพบรักกับผู้ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะแต่งงานกันนะ
ๆอืม
สมมุติว่าผู้ชายคนนี้ชื่อเดวิดแล้วกัน
อืม
อืม
เดวิดเนี่ยเขาก็ รักแฟนมาก เหมือนกับรักแรกพบเลย Love in first sight
อืม
happy กับแฟนมากในระหว่างเรียนพาแฟนไปเที่ยวนู่นสร้าง memory กัน เดทกันไปดูชมนกชมไม้กัน
อืม
จนถึงวันหนึ่งแฟนตาย ด้วยอุบัติเหตุ
อืม
แฟนโดนรถชนตาย
อืม
ตอนนั้นคือแต่งงานกันแล้ว
ยังไม่ได้แต่งนะ
ยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่งนะแต่คือตั้งใจสัญญากันว่าเราจะแต่งงานด้วยกันถ้าเราเรียนจบ
อืม
พอเรียนจบเสร็จปั๊บแฟนตาย เดวิดเศร้ามาก ยังไงเขาก็ลืมแฟนไม่ได้ ทุกวันยังไงก็ทำใจไม่ได้ คบกันมาหลายปี จนจะแต่งงานกันอยู่แล้วจนวันวันที่เฝ้ารอเนี่ยมันใกล้จะเป็นจริงอยู่แล้วแฟนไม่อยู่ ทำใจไม่ได้อยากเจอแฟนอยากเจอแฟนอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
พยายามทำใจ แต่ เหมือนว่าเขาเนี่ย ทำใจไม่ได้จนขนาดที่ว่าเขาต้องไปปริ้นรูปแฟนอะรูปเขากับแฟนอะมาไว้รอบบ้านเลย
อืม
เอากรอบรูปมาตั้งไว้ ทุกทางที่เขาหันไปเขาจะได้เห็นหน้าแฟนเขา
อืมหนักใช้ได้
อืม จน เขาไปได้ยิน เรื่องเรื่องหนึ่งมาจากเพื่อนเขา วิธีคุยกับคนตาย
อ่า
อ่า
วิธีเนี้ยคือ เวลา เวลาตีสามหรือตีสอง สักเวลาหนึ่งตีสองตีสาม
อ่า
อือฮึ
คุณต้องนอนอยู่บนเตียง แล้วคุณต้องปิดไฟทั้งบ้าน ห้ามมีแสงเลย คุณต้องนอนอยู่บนเตียง แล้วเวลาคุณนอนเนี่ยคุณต้องนึก นึกว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนคุณ ที่นอนอยู่ในหลุมศพ
อ่า
อ๋อพยายามจินตนาการภาพนั้น
คุณนึกไปเรื่อยๆว่าคุณกำลังเปิดฝาโลงแล้วตะกุยดินออกมา พอคุณขึ้นจากหลุมศพ คุณกำลังเดินมาที่บ้าน
อืม
เดินมาที่บ้านเดินมาที่บ้านจนมาหยุดอยู่หน้าบ้าน
อืม
วิธีทำจริงๆมันซับซ้อนกว่านี้แต่มันประมาณนี้
อืม
ไอเดวิดพอได้ยินมาแม่งก็ทำ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่ากำลังนั่งรอเวลานั่งรอเวลา พอถึงเวลาปุ๊บเดวิดมันก็ลงไปนอนบนเตียง นั่งนึก นึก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 จนเผลอหลับไป แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีไอ้เหี้ยเหี้ยนี่กี่โมงละเลยเวลาไปแล้ว
อ่า
อืม
เลยเวลาไปแล้วนาฬิกาก็ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ ไอ้ชิบหายเลยเวลาไปแล้วกูจะทำไงดีวะแล้วเดวิดแม่งตกใจเพราะแม่งมีคนมีเสียงเคาะประตูตึ้ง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 
อ่า
ตึ้ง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  ตึ้ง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  โอ้โหตีสองตีสามใครมาเคาะประตู เดวิดแม่งก็เดิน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 ไป ใครอะ เปิดให้หน่อย เป็นเสียงผู้หญิง นี่นี่นี่ใช่เคที่หรือเปล่าสมมติว่าแฟนก็ชื่อเคที่
แต่
เปิดให้หน่อยฉันหนาวจังเลยเปิดให้หน่อย กฎมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่ง คือคุณสามารถคุยกับแฟนได้แต่คุณห้ามเปิดให้แฟนเข้ามาบ้าน
คือห้ามเจอกัน
อ่า
ห้ามเจอกัน
แต่คุยกันได้ผ่านประตู
คุยกันได้
อ่า
คุยผ่านประตูได้ ห้ามเจอกันไม่ว่าด้วย condition ใดก็ตาม
อืม
ไม่ว่าฝั่งตรงข้ามจะพูดว่าไงก็ตามห้ามเปิดประตู
อืมฮึ
เคที่ก็ยังภาวนาฉันหนาวหนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกินเปิดให้หน่อย ไอ้เดวิดก็มองที่ตาแมวนะ
เออ
ก็ส่องออกไปก็เห็นเป็นผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยยืนหันหลังไม่ได้ยืนหันหน้าเข้าหาบ้าน
อืมฮึ
อ่า
ยืนหันหลัง ผมยาวเปียกหมดทั้งตัวตัวเปื้อนนู้นเปื้อนนี้ เปิดให้หน่อยฉันหนาวเหลือเกิน ด้วยความดีใจ เหมือนวันนี้เป็นจริง เปิดมาเลย พอเปิดปุ๊บผู้หญิงแม่งฟึบแบบถอยหลังอะ ถอยหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าบ้าน
อืม
เข้าไปยืนอยู่ตรงกลางบ้าน แล้วก็เดวิดก็ เฮ้ยไปได้ไงว่าเร็วขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ดูตรงพื้นนะนะก็มีโคลนมีโคลนนะนะ
ดิน
มีดินมีอะไรนะ แล้วก็ปิดประตูปุ๊บ เคที่ คิดนั่นเคที่ใช่ไหม อืม ตอบมาแค่นี้นะ คิดถึงถึงคิดถึงมากเลยนะเคที่ เป็นยังไงบ้างพอกำลังจะเดินเข้าไปมองหน้านะมองหน้าเพราะคิดถึงแฟนอ่ะ
อืม
ไอ้นี่มันก็หลบ แบบคือพยายามหันหลังให้อย่างเดียว
เออเออ
หลบหลบไม่อยากให้มองหน้าหลบหันหลังให้อย่างเดียว จนเออโอโอเคโอเคงั้นงั้นงั้นนั่งนั่งก่อนแล้วกัน ก็ให้ให้นั่งที่โซฟานะ แต่ผู้หญิงก็แบบว่านั่งนั่งแบบนั่งนั่งเยื้องๆหันหลังอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่าก็คือยังไงก็พยายามเบี่ยงหน้า
พยายามเบี่ยงหน้า
เออเออ
เดวิดก็เดินไปหยิบชา มาวาง สองอัน แล้ว เริ่มพูด ว่า ชีวิตเขาเหงามากขนาดไหนตอนไม่มีเคที่
อืม
เขาเนี่ยดีใจมากเลยเขาตั้งใจจะพาเคที่ไปที่นู้นเขาคิดถึงเวลานี้มากตอนนี้เนี่ยดีใจมากเลยที่มาได้อยู่ด้วยกัน แปลกคือผู้หญิงคนนี้ไม่พูดอะไรเลย อืมอย่างเดียว อืม อืม จนเดวิดแม่งเริ่มเอะใจละ ทำไมไม่คุยกับกูเลยวะ
อืม
แฟนกูจริงปะวะ
เออ
กูจะมองหน้าแม่งก็หลบหน้ากู
อืม
เลยชะเง้อไปมองอะทีเนี้ย เดวิดมันเริ่มสังเกตว่าตรงแขนตรงเนี้ย ผู้หญิงคนนี้มีรอยสัก เป็นรูปแบบรูปธนูมีหัวใจนะ
อืม
มีรอยสักเคที่ไม่มีรอยสัก แล้วก็มองไปที่ข้อเท้าข้อเท้าก็มีแบบ เฮนน่าเทททูหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง tribal อะไรอย่างงี้ นี่แกเป็นใครอ่ะ
อืมคือรู้ละ
รู้แล้ว
จากมาร์กนี่คือไม่ใช่เมียแน่
ไม่ใช่ละมีรอย tattoo มีอะไร ฟ้าฝนข้างนอกก็เริ่มกระหน่ำฟ้าก็ผ่าเปี้ยงอะนะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วก็หันหน้ามา หันหน้ามาหาเดวิด แล้วก็เดินค่อยๆเดินเข้ามาแต่คือผมก็ยังไม่เห็นนะ แล้วฟ้าก็ผ่าเปี้ยงทุกอย่างก็สีขาวใช่ป่ะ
เออ
ในสีขาวอ่ะ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าหน้าตาเหมือนคนเอเชีย
ๆอืม
มีตานะสองข้างแต่ปากข้างล่างไม่มี คือ
อ่าห้อย
แล้วก็เข้ามาแล้วก็แบบอ่าอย่างเงี้ย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา จนอยู่ดีๆอ่ะ ฝ้าเพดานแม่งพัง ฝ้าเพดานที่เดวิดยืนอยู่ห้อง living room อ่ะ
เออ
พังลงมาปุ้ง เดวิดก็ตกใจเฮ้ยเฮียอะไรวะก็มองขึ้นไป ข้างบนก็เป็นเหมือนเป็นป้าคนหนึ่งคือเดวิดมันอยู่อพาร์ตเมนต์ไง
เออเออ
เออ
ก็เป็นป้าคนหนึ่งมองลงมาข้างล่างเอ้าเอาเอาเฮียอะไรวะ
เออ
เสียงมันดังมากข้างนงข้างนอกก็แบบวิ่งโวยวายกันเฮ้ยเป็นอะไรบ้างเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็เข้ามาดูคือทุกคนพอทุกคนเข้ามาเนี่ยก็ไม่เห็นไม่เห็นว่ามีใครโดนทับ
เออ
ไม่เห็นว่าเป็นใคร เราไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆฝ้ามันถึงพังมาโดนตรงนี้โดนผู้หญิงที่กำลังจะมาหาเดวิด
พอดีเลยอืม
พอดี รู้แต่ว่า รูปถ่ายของเดวิดกับแฟน รวมอยู่ในห้องนี้หมดเลย รูปที่มันวางไว้ตามบ้านอ่ะ พอมันมาแบบมาจะหาศพอย่างเงี้ยมันมองไปรอบๆอ่ะรูปถ่ายของเดวิดกับแฟนอ่ะ
อ๋อ
มารวมอยู่ที่ห้องหมดเลย
คืออพาร์ตเมนต์เนี่ยมันไม่เหมือนคอนโดหรือหอบ้านเรา
อืม
อพาร์ตเมนต์อ่ะมันมีโซน living โซนครัวโซนห้องนอนซึ่งไอ้เดวิดอ่ะมันก็เอารูปอ่ะมาอยู่ทุกที่ในบ้าน
ใช่
เออ
อืม
แต่ว่าพอมันปึ้งใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันก็คิดว่ามันต้องมีผู้หญิงข้างล่าง
อืม
แล้วในระหว่างที่มันมาหาดูนั่นแหละ
อืม
มันก็ เงยขึ้นมาเห็นว่าเฮ้ย รูปทุกรูปแม่งมารวมอยู่ในห้องนี้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ รูปทุกรูปแม่งมารวมอยู่ในห้องนี้หมดเลย
อืม
แล้วทุกคนตำรวจตำรวจก็เข้ามานะก็งงกันว่าเอ้ยฝ้าข้างบนมันพังได้ยังไงพอดีว่ามันลัคกี้พอดีมันมีเหมือนกับมีน้ำซึมอยู่แล้วใต้ใต้ระหว่างคอนโดนะ
อืม
เออ
แล้วน้ำมันแล้วฝนมันตกหนักน้ำมันเลยยิ่งแทรกแล้วอันนี้มันเลยพังลงมา
อืม
แต่เดวิดก็บอกว่า ตอนที่ทุกคนชุลมุนกันน่ะตอนที่ข้างห้องมามุงอยู่ข้างหน้าเขาเหมือนเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านไป
อืม
คนนั้นคือเคที่
อืม
ที่เดินผ่านห้องเข้าไป
อืม
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้
นี่เขายกให้เป็นเมียหลวงแบบอย่ามาแหย่มเมียหลวงทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหี้ย